สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ กล่าวในทางการเมืองและความรับรู้ของคนไทยทั่วไป พูดกันอย่างตรงไปตรงมาพรรคก้าวไกลและนายพิธา ไม่ได้มีความผิดในระดับการล้มล้างการปกครองอะไร ที่พูดเช่นนั้นเพราะการพูดถึงการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ในเวทีดีเบต ถูกพูดถึงในทุกเวทีและทุกช่องรายการข่าว ทุกพรรคการเมืองก็พูดถึงการแก้ไขมาตรานี้ ทั้งเห็นด้วยมาก เห็นด้วยน้อย เห็นด้วยบางจุด และไม่เห็นด้วยข้อกล่าวหาจึงยังห่างไกลกับการล้มล้างการปกครองอยู่ไกลโข และเรื่องหนึ่งหนึ่งสองพรรคก้าวไกลก็พูดเรื่องนี้จนชนะการเลือกตั้งมาแล้ว นั่นสะท้อนว่า คนไทยผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งส่วนใหญ่ยืนยันแล้วว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ล้มล้างการปกครองนั่นเอง ยิ่งเรื่องหุ้นสื่อไอทีวียิ่งไปกันใหญ่ การพยายามเอาผิดการถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกกับสื่อที่หายไปจากโลกนี้แล้วเกือบสองทศวรรษ แถมเจอการออกมาจับโป๊ะ เส้นทางการพยายามสร้างหลักฐานเอาผิดนายพิธาจากนักข่าวจำนวนมากที่เคยทำงานในไอทีวี ข่าวซีเรียสกลายเป็นเรื่องล้อเล่นบนโต๊ะอาหารคนไทยไปแล้ว ถึงที่สุดถ้าพิธาถูกเอาผิดจากเรื่องไอทีวีจริง พรรคก้าวไกลถูกสั่งให้ยุบเพราะล้มล้างการปกครองจริงก็แปลว่า นายพิธาพ่ายแพ้ในทางกฎหมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาพ่ายแพ้ในทางการเมือง ในทางตรงข้ามจะยิ่งเกิดผลทางการเมือง ดังเช่นที่เกิดกับการยุบพรรคอนาคตใหม่ อันส่งผลมาสู่การเติบโตของพรรคก้าวไกลนั่นเอง สัปดาห์ที่ผ่านมามีสำนักสำรวจหลายสำนักออกผลวิจัยความนิยมในทางการเมืองโดยเฉพาะตำแหน่งนักการเมืองที่ประชาชนนิยมมากที่สุด ผลล้วนออกมาตรงกันพิธายังคงเป็นเบอร์หนึ่งในใจคนไทย แต่มีประเด็นน่าสนใจมากกว่า เพราะเมื่อไปดูที่นิดาโพลศูนย์สำรวจความเห็นของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ โพลที่ได้รับการยอมรับพูดถึงอย่างมากช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาเรื่องความแม่นยำ พบว่านายพิธามีคะแนนร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ในตำแหน่งบุคคลที่ประชาชนสนับสนุนให้เป็นนายกมากที่สุดตามมาด้วยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีตัวจริงได้คะแนนร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามห้า อันดับสามไม่มีคนเหมาะสม ส่วนอันดับสี่เป็นของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า เมื่อนำคะแนนของนายเศรษฐามารวมกับ นางสาวแพทองธารยังไม่สามารถเอาชนะนายพิธาได้ คะแนนพรรคการเมืองยิ่งชัดพรรคก้าวไกลได้คะแนนร้อยละ สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า เพื่อไทยได้ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า ประชาธิปัตย์ได้ร้อยละ สามจุดหกศูนย์ และรวมไทยสร้างชาติได้ร้อยละ สามจุดสองศูนย์ เอาคะแนนพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายค้านมามัดรวมกันทุกพรรคแต้มยังแพ้ก้าวไกลกระจุย น่าประหลาดใจไม่น้อยที่พิธาซึ่งไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแม้จะชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นแม้แต่ผู้นำฝ่ายค้าน ไม่ได้เป็นแม้แต่สถานะสส กลับกันพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งเป็นการรวมกันของพรรคการเมืองใหญ่ทุกพรรค รวมถึงพรรคการเมืองขั้วอำนาจเก่า ซึ่งเพียบพร้อมไปด้วยทรัพยากร ครองอำนาจนำของรัฐ บริหารประเทศมาแล้วหลายเดือน คะแนนนิยมรวมกันยังสู้ไม่ได้ ไม่นับว่าพรรคก้าวไกลเจอวิบากกรรมการเมืองสารพัดรอบหลายเดือนที่ผ่านมาจนต้องสูญเสียสสไปแล้วหลายคนจากความรับผิดชอบทางการเมือง ผิดกับในอดีตที่พรรคที่ตั้งรัฐบาลสำเร็จ ไม่ว่าที่มาจะดีเลวยังไงอย่างน้อยก็ยังมีคะแนนนิยมนำในช่วงแรก นับเป็นปรากฏการณ์ที่น่าประหลาดใจยิ่ง ทั้งนี้เมื่อนำจำนวนผู้แทนจากการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมของพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสองพรรคใหญ่มารวมกันพบว่าทิ้งห่างก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลได้สบาย แต่ผลโพลที่เกิดขึ้นวันนี้พบว่าสองพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนั้นคะแนนนิยมพลิกขั้วไปแล้วเทียบกับก้าวไกลไม่ติด แน่นอนว่ามันคือผลสำรวจแต่น่าคิดว่า ถ้ามีการจัดเลือกตั้งวันนี้ คะแนนเสียงอาจไม่เหมือนเดิมก็เป็นได้ภายใต้ความโดดเด่นของนายพิธาสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงเต็มไปด้วยขวากหนามแห่งการสกัดกั้นทางการเมืองทุกรูปแบบ แน่นอนว่าความพยายามของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในการล่ามโซ่กักขังนายพิธาในทางการเมืองยังคงดำเนินต่อไป และจะดำเนินไปอย่างเข้มข้น แต่กลายเป็นว่าวันนี้พลพรรคแห่งกองทัพพรรคก้าวไกลนิ่งกว่า มีวุฒิภาวะมากกว่า หลังฟื้นจากวิบากกรรมของคนในพรรค วันนี้กลับมาตั้งหลักยึดหลักการยืนซัดกับฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐในทุกๆสงครามความคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่างรัฐธรรมนูญ การทำประชามติการปฏิรูปกองทัพ การปฏิรูปกฎหมาย ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ แรงงาน ประเด็นทางวัฒนธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะมีวิวาทะเรื่องไหนคนของพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าก็ออกมาชนด้วยชุดข้อมูลที่ทำงานมาอย่างเป็นระบบ วันนี้พิธาอาจเป็นดาวดับในสภาแต่นอกสภายังเป็นดาวเด่นที่ครองใจผู้คนอยู่อย่างปฏิเสธมิได้ ยิ่งตัวเขาและพรรคของเขาถูกเล่นงานทางการเมืองในสภาพที่ผู้คนรู้สึกว่าถูกรังแก เขายิ่งมีมูลค่าทางการเมืองมากขึ้นเท่านั้น เป็นมูลค่าที่พร้อมแปรเป็นคะแนนเสียงทางการเมืองได้ทุกเมื่อ นี่คือความน่ากลัว ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับพิธา แต่จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะไม่ให้นับว่าพิธาเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสังคมมากที่สุดในปีนี้ได้อย่างไร